นะครับ เนี่ยต้นไม้มัน พังใส่นะฮะ ล้มใส่พังใส่เป็นอย่างนี้นะเนี่ย หายไปเสี้ยวหนึ่งเท่า มาไหว้นมัสการรอยพระบาทเนี่ยเหลือทางเท่านี้นะไม่พอเดินนะฮะทางเท่านี้ไม่พอเดินเพราะมันจะทะลักหรือดินฝนตกมันทะลักไปจะเหลือทางคนเดินไม่ได้จะติดกันตรงนี้ฮะก็แบ่งโซนเดินฮะ นี่ฮะหลวงปู่ฮะประธาน จัดงานรอยพระบาท 2561นะเนี่ย ท่านดูการก่อสร้างนะที่มันชำรุดไป มันเก่านะปู่เนาะ
มาต้นไม้มันผุด้วยนะ
ไม้ผุด้วย
น้อยนะ
ไม้มันตายนะ แล้วไม้นั่นก็จะผุด้วยนะฮะ มันจะพัง กี่วันเสร็จเนี่ยกี่วันเสร็จประมาณแล้วปู่ได้สบายใจ มัน2 วันนี่นะพอช่วยกันเนาะ ดีดีดีปู่ได้สบายใจคนมาก็ได้มีที่เดินที่อาศัย
มาก สำคัญมาก สำคัญมาก สำคัญมากสำคัญมาก
ใช่เดี๋ยวเขาส่งมาให้หรอก เขาก็ต้องเร่งพัฒนา
ยังไงไม้เก่าเนี่ย
ไม่เก่านี่ใช้ไม่ได้แล้วปู่เนี่ยนี่มันเลยอุ้ยมันเลย5 ปีแล้วเนี่ย
ใช้ได้
นะ5 ปีแล้วเนี่ย5 ปี6 ปี6 ปีละที่ทำเนี่ย
ไปก็ไม่เป็นปลาปูนหล่อเสาเทพื้น
นะ เอางั้นนะแล้วเขาจะให้เราไหมล่ะ เราคนสร้างเราคนทำเขาพื้นที่ไม่ต้องลงทุนเขาไม่ให้เราอีกแหละ ใช่ไหมฮะ
ก็แล้วแต่คิดยังไงก็แล้วแต่
เราอยากสร้างให้คนมามาตรการนะเงินไหลเวียนของจันทบุรีเนี่ยมหาศาล มีใครทำได้นะครับนอกจากเขตจันทบุรีปู่ แต่เขาต้องร่วมมือกันนะเราร่วมออกตังค์ร่วมสร้างออกแรงเขาก็ต้องเอื้ออำนวยพื้นที่ไม่ใช่จะเก็บตังค์ก็ไม่ไหวนะเหมือนแหล่งเที่ยวอื่นนะอุทยานอื่นจะเก็บให้20 บาท20 บาทเดินไปเถอะเดินขาพลิกขาแพงไปเถอะ ไม่รู้ว่าเพราะมันไม่ยุบไง ไม่เสียหายไอ้นี่มันพังได้ไง
มัน หลายเขาอ่ะ
ใช่
แพง
มันเป็นเสริมมาเยอะด้วยไง ถ้าไม่เสริมมันรองรับคนไม่ไหวนะปู่นะ คนมันเยอะ คนแน่นแต่ตรงเนี้ย2 ชั่วโมงไม่ผ่าน ไปเลยก่อนเลยคนหนักไปก่อนฮะ คนเบาขวางไว้ก่อนฮะ นี่ครับบรรยากาศสดๆนะฮะผู้ชมวันแรกของการทำพิธีบวงสรวงบนยอดเขาคิชฌกูฏคนน่ะตั้งใจตั้งตารอเลยเฮ้ยปีนี้มันจะเป็นไงวะปิดถนนกันไหมเป็นยังไงจะได้เปิดไหมใจจดจ่อฮะ3 วันเท่านั้นแหละครับเพิ่งได้คำสั่งให้ขึ้น <laughs> เลยมันเป็นอย่างนี้แหละครับ ผมมาทุกอาทิตย์นะปู่เนาะ ก็ยังไม่ได้ทางกันเลยฮะ เราก็เลยไม่รู้จะบอกยังไงเราก็บอกเอาภาพให้ท่านเห็นเลย นะฮะเห็นกันเลยว่าเขาทำกันอย่างนี้อย่างนี้ใครผิดใครถูกประชาชนก็ลงมติเองแล้วกัน แต่ตอนนี้มันเป็นยุคของทหารนะครับยุคของทหารคือนายกเป็นทหารนะฮะมันก็ต้อง ไปที่ไหนต้องมีทหารดูแลนะครับ ดูแลเพื่อความปลอดภัยนะฮะ บางคนคิดว่าเอ๊ะทำไมมีทหารมาอีกเขาดูแลเพื่อความปลอดภัยนะประชาชนไม่ต้องตกใจไปเพราะทางโรงด่านป้าไม้จะมีทหารดูแลอยู่เพราะมันเขตของทหารดูแลอยู่นะฮะ ค่อยๆเดินนะคุณแม่นะไม่ต้องรีบนะครับ
จ้ะ
โอ้โหนี่หนาวเลยนะเนี่ยหลวงพ่อท่านนะฮะอันนี้ฮะกิจกรรมพิเศษ นะครับเพิ่งเริ่มทำวันนี้
หนาวอีน่ะ
หนาวครับหนาวฮะ
หนาว
พระองค์ที่ขัดนะครับ ถามองค์ที่ขัด <laughs> เย็นไม่เย็น
โอ้ยสมัยเด็กๆเดินขึ้นหนังวัดพ่วงฉะนั้นเนี่ย
เนาะไม่เดินเนาะตอนเด็กๆนี่อายุประมาณเท่าไหร่นะ
14 15
โอ้ยอยู่รุ่นนู้นเลยนะเนี่ยเขาเปิดมานานแล้วนะประเพณีนี่เนาะ
โอ้ยมาตั้งรุ่นแม่ฉันรุ่น
นั่น
แม่ก่อนแม่ด้วย
อ๋อฮะ แม่ของแม่เลย
เออ โอ้ยเขาหาบมาสมัยก่อน
เนี่ย วันนี้ก็
หาบข้าวมากิน
เดินค่ายเดินดีขึ้นเนาะ
ใช่มีถนนขึ้นมาเดินนิดเดียว
นะครับเนี่ยคนเก่าคนแก่ก็คือขึ้นมาตั้งแต่เด็กนะเนี่ยแล้วนี่แม่อายุเท่าไหร่นะฮะ
68
68แล้วโอ้เดินมา50 ปีแล้ว
สมัยก่อนต้องดักจับต้นไม้จะตก
นะ เป็นไงนะฮะ
ต้องวิ่งแล้วจับต้นไม้
เหรอแล้วเป็นอย่างนี้ไหมแม่ตอนแม่มาแม่เดี๋ยวเขาขึ้นทางนู้นแล้วทางนี้
ขึ้นทางไหนก็ไม่รู้แต่มันเป็นดินแดงเป็นหิน
โม เนี่ย วันนี้เขากำลังปรับปรุง แก้ไขทาสี นะฮะ ปกตินะฮะใช่ไหมท้าวเวสสุวรรณข้างบนน่ะถ้าหลวงพ่อเขียนอยู่ท่านจะทาสีนะทุกปีเลยปีนี้สีไม่สวยเห็นไม่รู้จะทาทันหรือเปล่านะฮะแต่สีไม่สวยอันนี้เขาเริ่มขัดสีนะฮะ อันนี้เป็นศาลา
เนินพระเมตตา
ที่นามิตาศาลาที่สร้างปี52 51ไม่รู้
ประมาณ52
ฮะ น้ำเพิ่งสร้างตอนนั้นมันยังเป็นอย่างนี้อยู่
แซง เอง
อันนี้ยังนี่คนอื่นเขายังไม่ได้พูดผมมาคาใจว่าจะมีการทุบหรือเปล่าท่านผู้ชม
ถ้าทุบจะเป็นเรื่อง
คอยดูตอนต่อไปแล้วกันเราจะเผยแพร่ไปเรื่อยๆฮะว่ามันจะเหลืออะไรบนเขาพิเชกูฏฮะ เหลืออะไรบ้างนะครับเขาจะทุบตามที่จริง
เพราะว่า ต่อไปเขาบอกว่าจะทุบเนินพระเมตตา ต่อไป
นะคือไปเรื่อยๆกระชับพื้นที่ กระชับพื้นที่ที่ตามภาษาที่เขาเรียกกัน นะฮะ
โดยเอาไหม
แล้วพื้นที่
นี่ ผมจะพูดให้คนทุบได้ไหม
ไม่ได้อย่าไปพูดคนทุบให้เดี๋ยวหาว่าหมิ่นประมาทแล้วมันจะตรวจสอบมาถึงผมด้วยนะครับ ผมก็จะไม่มีที่อยู่นะฮะ
ไม่ได้ใส่ผมจะพูดอย่างนี้เลย
<laughs> เนี่ยศาลานี้ฮะยังอยู่นะฮะสายยางนี้อยู่อันนั้นเขารื้อไปแต่ก่อนนี่เป็นที่น้ำขิงหลวงพ่อเขียนฮะน้ำขิงน้ำชาหลวงพ่อเขียนเขาต้มอยู่
มีปฐมพยาธรรมเริ่มต้น เนี่ย
นะครับตรงนี้เคยมาทาน
ลูกน้องเสียน้อยเขาอยู่ตรงเนี้ยนะตอนเสียน้อยที่น้อยไม่อยู่แล้วเนี่ย
เนี่ยเป็นอันนี้มันเปลี่ยนไปนะครับผู้ชมเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเปลี่ยนไปนี่เหลือศาลาเนี่ย mark เป้าหมายไว้ก่อนเนี่ยศาลานี้อยู่นะฮะไอ้ศาลาข้างล่างนะไปแล้วนะฮะ เขาขยายเพื่อความอำนวยความสะดวกนะครับ
เขาแลกกับองค์นู้นองค์นู้นองค์มีอยู่องค์เห็นไหม ตึก เทพหัว
อ๋อนุ่นฮะหลวงปู่เขาไปดู ผลงาน สาธุสาธุ นะนี่พิฆเนศ ตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะบรรยากาศมันจะโล่งโล่งโจ้ง นะครับอันนี้ก็ประมาณนี้ ให้ผู้ชมได้ดูแบบบรรยากาศสบายๆนะครับ เนี่ยฮะบรรยากาศนี้ ตรงนี้เขาบอกว่าจะมีไม่ให้มีโฆษกที่พูดบริจาคต่างๆนะฮะ ผมดูบรรยากาศนะ เราให้ดูภาพกันแบบจะๆโจ้งๆไม่มีการซ่อนไม่มีการเซ็นเซอร์ ไม่ต้องบอกไอ้นี่ออกไม่ได้นี่ออกได้นะอย่างเงี้ย
เขาเดินยังไงเดิน เลยเดิน
เดินชมวิวไปเรื่อยๆ
แล้วบวงสรวงจันทร์แสวงกลับไปเลยเนี่ยฮะ
วันนี้หุ่นดีขึ้นทุกวันนะ
เมื่อวานระเบียบเข้าไปบวงสรวงวัดจันทร์แสงสี ระเบียบ
ระเบียบแสดงการรักษาหน้าที่ ที่ดีที่ระเบียบเรียบร้อย
ไม่ไหวไม่ทำ อยากมาไปแต่ในบ้าน
พระอาจารย์สฤษดิ์สั่งให้มาดำเนินการเรียบร้อย
กูไปเราจะไปจะไม่รู้
พระอาจารย์สฤษดิ์สั่งให้ดำเนินการ
นี่ไงลูกน้องแจ็คพระครู
<laughs>
ต้นสองต้นเลยนะนี่ เนี่ยมันคนสองต้นนะ เนี่ยธรรมดามันอะไรเนี่ย
มันผุนะ
ถูกมาลม
มันผุ
หมดอายุแล้ว
ไม้ก็หมดอายุขายเองได้เหมือนกันนะครับ มันผุครับนี่ฮะโค่นเองอะไรเองฮะก็มี นะครับถ้าอุปกรณ์ต่างๆมันก็อย่างนี้แหละครับท่านผู้ชม เราจะ เปิดพื้นที่ให้ท่านได้ชมได้ดูเป็นตามพื้นที่ไปเลย ตรงไหนว่าดีตรงไหนว่าถูกก็ว่ากันไปอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับที่สร้างไว้ ให้คนมาปัสสาวะอุจจาระแล้วแต่แน่นเลยนะฮะเวลาถึงหน้างานเขามีบริการน้ำด้วยนะเนี่ยนะ บรรยากาศแบบนี้ เราให้ดูอย่างนี้ เราเปิด ประเด็นแบบเปิดให้ดูเลยตรงไหนกว้างตรงไหนทุบตรงไหนทำอะไรเงี้ย ดูเองไม่มีการหมกเม็ดตรงนี้ออกไม่ได้นู้นออกไม่ได้เฮ้ยตรงนี้ห้ามออกไม่มีผมออกได้ตลอด นะ นะถามว่าทำอะไรอยู่กำลัง on air สดอยู่ครับว่าเข้าไป ต้นไม้นี่เขารักษาป่า ตรงนี้นะแต่ก่อนที่เปิดเขาเนี่ยตรงนี้เขาจะเป็นร้านค้า นะกิจกรรมร้านค้าต่างๆที่เขาขอสมัยหลวงพ่อเขียนอยู่นะครับจะเป็นลอตเตอรี่เอ่ยของชำร่วยต่างๆบริเวณนี้จากห้องน้ำไปนะครับ แต่ก่อนเขาอยู่ฝั่งเดียวนะฝั่งนี้ หลวงพ่อเขียนว่าถ้าอยู่สองฝั่งคนไม่ซื้อฝั่งนู้นคนไม่ฝั่งนี้ท่านเลยจัดฝั่งเดียวยาวเหยียดนู่นเลย60 ล้านอะไรก็ว่าไปเลยยาวไปเลยนะพี่เนาะ ฝั่งเดียวทีนี้มายุคหนึ่งมาเปลี่ยนท่านก็เลยเปลี่ยนมาเอื้อมหน่อยมันไอ้ถังนู้นขายไม่ดีเป็นขาลงอันนี้ขาขึ้นนะการคนขายเนาะนะก็เลยให้หัวหน้าช่างจัดเปลี่ยนใหม่จับเบอร์ฉลากสับกันไป รองเท้ากันไปนะนี่แต่ก่อนนะเราพูดแต่ก่อนนะแต่ตอนนี้นะการที่ทำร้านแบบนี้เนี่ยป่าไม้เขาไม่เอื้ออำนวยให้ทำจริงๆแล้วมารยาทหรือไม่ใช่มารยาทหรือกฎกติกามารยาทการใช้ป่าของป่าสงวนนี่เขามีกติกานะฮะขอพื้นที่ชั่วคราวจะทำกิจกรรมใดก็ได้แล้วแต่เห็นควร นะฮะเขามีหนังสืออยู่เห็นควรให้กี่วัน15 วัน 7 วันทำกิจกรรมต่างๆกางเต็นท์ทำอะไรเขาอนุญาตนะฮะอนุญาตอยู่ที่ที่เขาสงวนไว้เนี่ยนะครับแต่ตอนนี้เขายกเลิกกันทั้งหมดเลยนะฮะยกเลิกกันทั้งหมด นะ ตรงนู้นนะเขาเดิน เดินสำรวจตรงนี้จะเป็นร้านนะท่านผู้ชมจำได้เนาะจะเป็นร้าน มีร้านอาหารร้านกิ๊บเจ้าร้านอะไรนะท่านผู้ชมก็จะหิวอาหารก็จะมี ลูกชิ้นมีข้าวปลาอาหารได้สำรองท้องมีน้ำดื่มแต่จากนี้ไปนะเริ่มปีนี้ก็เริ่มมาปีที่แล้วจะไม่มีอะไรดื่มที่นี่นะฮะคุณต้องเอามาเองแม้แต่น้ำแม้แต่อาหารต่างๆคุณต้องหิ้วขึ้นมาเองแม้แต่พวงมาลัยแล้วแต่ห้ามเอาขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับเป็นข้อกฎของ ป่าไม้กรมการป่าไม้ที่เขาสงวนสิทธิ์ไว้ว่าเป็นพื้นที่ของเขานะครับถ้าใครไม่ทำก็ถือว่าบุกรุกแล้วว่าไม่รักษาระเบียบหน้าที่ของเขานะครับก็เลยมาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ต้องจัดสรรกันไปอย่างนี้นะเขาเรียกว่ายุคใครยุคมันถ้าภาษาชาวบ้านนะเนาะ ยุคใครยุคมันนะฮะ ยุคแบบนี้อยู่ไม่ได้นานหรอกครับเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนกันไปตามวาระเหมือนกันเหมือนท่านจะเป็นผู้ว่าเป็นหน่วยงานต่างๆปี2 ปีเดี๋ยวย้ายไปปี2 ปีเดี๋ยวย้ายไปก็เปลี่ยนสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันตรงนี้นะครับ
เนี่ยซีดี
จะตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศอย่างนี้ฮะ
แล้วผมไปนอน
นี่เขาบอกว่าหินช้างหมอบนะนี่ก็ไอ้คนเข้าอย่างเงี้ย
อีกคนนึงมาไม่ถึง 4-5 วันนึงกลับเลยนี่เขาถึงเอา
นี่สาวๆนี่เห็นไหมนี่ สาวๆอย่างนี้เลยเห็นไหมนี่สาวๆสาวๆเนี่ยนักแสวงบุญ ลูกศิษย์หลวงปู่เขียนทั้งนั้นเลยนะนี่ตัวจริงเสียงจริงอ่ะเรียกว่าทำบุญนี่ไม่ต้องพูดถึงทำจนหมดกระเป๋านะคุณแม่เนี่ยผมเคยไปคุณแม่อยู่ว่าหลวงพ่อบอกทำเอาไหมโอ้โหทำหมดเป๋าเลยเท่าไหร่50,000 100,000จากโรงพยาบาลประจินอะไรหนึ่งคุณแม่นี่เอาหลวงพ่อพูดยังไงแกทำไปหลวงพ่อไปไหนไปทำบุญท่านจะไปด้วยนะ แม่จิตทิพย์เนี่ย แม่จิตทิพย์จะไปตลอดเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเขากำลังแก้ไขนะ เราปล่อยฟุตยาวๆ ฟุตยาวให้ชมเลยนะครับ ว่าบรรยากาศวันนี้เป็นยังไงคนมายังไงจิตใจแจ่มใสอย่างที่เบิกบานนะผู้ที่มาแสวงบุญนี่เขายิ้มนะวันนี้ยิ้มแจ่มใสได้เปิดเขาได้ขึ้นเขานะผมดีใจเห็นเขายิ้มเขาถูกใจเขา ก็จะเปิดได้นี่ก็โอ้โหโทรกันแหลกลานเหมือนกันมันจะเปิดไม่เปิดเปิดไม่เปิดฮะไม่ยิ้มแย้มตอนนี้เขายิ้มหมดแล้วได้ขึ้นเขามาเปิดเขา นะฮะได้มาเปิดเขาแล้วก็สบายใจนะฮะ
ทำยังไงก็ได้ที่ให้ลูกขายของดีๆอ่ะ
เดี๋ยว ไปวัดกัน
ครับตรงนี้นะครับ
รถจะใหญ่อยู่
หนูเอารถตู้มา
อ๋อรถตู้อยู่ที่วัดกระทิงใช่ไหม
วัดกระทิงค่ะ